แอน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 ถอยครับถอยถอยครับถอย ถอยครับถอย อ๋อ รถมาส่งหิน แล้วครับไปแล้วครับ มิ่งเพิ่นก็โอ้ยเศร้าอยู่น้ำไวไวอยู่นี่ เศร้าแล้วเศร้าแล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> อืออือ อือเห็นรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะมาเบิ่งลูกชายเด้อค่ะเด้อ เทิงสินอนเทิงสิบ่นอนเนาะค่ะเนาะ โอ้หล้มลงอีกแล้ว โชว์ครับ โชว์อีกแล้วครับ โชว์ครับโชว์ลูกชายโชว์ค่ะ เทิงสินอนเทิงสิบ่นอน เพิ่นเหยียด ขาเหยียดแข้งเพิ่น อ่าลุกอีกแล้ว ตะเกียกตะกายครับ ตะเกียกตะกายเล่นครับ โอ้ยเนาะ นอนก็นอนเถอะครับ <laughs> โอ้ก็มาเมาแท้ ฮะ ก็มาเมาแต่นานแล้วเบิ่งแน่ เด้อเด้อเด้อเดียงเด้อเอาสวัสดีครับ เออโอ้ เสียงดังๆครับ เสียงดังๆ เออพูดอะจับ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  ให้หนูกินด้วย ให้หนูกินด้วย ให้หนูกินด้วยครับผม โอ้ แอบบอแอบบอ แอบครับแอบ กินกล้วยแล้วก็นอนเด้อบัดนี้เด้อนอนลงนอนลง โอ้โห อย่างน้อนี่เนาะโอ้โห ยันอย่างน้อนี่เนาะตื่นหยังตื่นหยัง ตื่นหยังครับตื่นหยัง ตื่นหยังครับโอ้โหรถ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 พุ่น นี่รถหกล้อมาครับ แอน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 ถอยครับถอยถอยครับถอย ถอยครับถอย อ๋อ รถมาส่งหิน แล้วครับไปแล้วครับ มิ่งเพิ่นก็โอ้ยเศร้าอยู่น้ำไวไวอยู่นี่ เศร้าแล้วเศร้าแล้ว อะอะอะ ได้ตื่นหลายแท้สิขึ้นได้บ่นี่คันมีรถสิบล้อนี่สิขึ้นได้บ่เม้ง ฮะ อ๋อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ทำท่าสินอนก็บ่นอน เมื่อไหร่จะนอนครับเมื่อไหร่ โอ้โห แน่แน่ อืม อยู่ซื่อๆแน่ทองฮะ ตาผมก็ เริ่มสิหวานเริ่มสิ นี่ไปเรื่อยๆเด้อเด้อครับแม่ๆครับ ผมก็ง่วงคือกันครับผม โอน เฮ้ย อยากนอนก็นอนตีตาแม่เบิ่งตาเบิ่ง ตาหวานครับตาหวาน เบิ่งแม่เพิ่นโอ้ ฝ่าบาท <laughs> เบิ่งลูกเพิ่นยืนงงอยู่ จกเด่นดีดีจกเป็นเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือดพุ่น เป็นหลุมครับเป็นหลุมเป็นบ่อครับเป็นบ่อ อย่าครับอย่า เบิ่งจัดการก่อนนะ อ่า นิ่ง ไปหาลาพานอนนิ่ง หาลาพานอนนิ่งไป นิ่งไปนอนไปลูกไป ไปนอนไปนอนไปนอนไปเร็ว ไปไปนอนไป ไปเร็วเร็ว ไปนอนไปลูกไปนอน ไปนอนให้อิ่ม ตื่นขึ้นมาก็สิได้สุขภาพแข็งแรงไป ไป ไปไปไปหานอน ย่างอีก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  ย่างอีกย่างอีก ตามึนบ่ขึ้นแล้วไปนอนไปเร็วไปนอนไปลูกไปนอนมื่นตาบ่ขึ้นก็ไปนอนไป <laughs> ตื่นเสียงหยังน้อนี่น้อ นอนซะมิ่งเอ้ยมิ่ง นอนก่อนเร็ว แน่นไปแล้ว ไปแล้ว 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 <laughs> อืออืออือเห็นรถ หาวใส่รถ เอ้า เอ้า <laughs> เอ้า ย่านอีกแล้ว <coughs> แล้ว ย่านรถ เอาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายโอ้ยงวกหน้างวกหลังพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นงวกครับงวกงวกหน้างวกหลังครับ เอาเอา นอนนอนนอนไปนอนเร็วไป นอนเร็วนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงโอ้ยสร้างเผือก สร้างเผือกสร้างเผือก นอนไปนอนเร็ว นอนก่อนครับนอนก่อน อ่า ทักทายดีแท้กับเฒ่าตาอูด เออ ว่านั่นดินใส่เขาอีกแล้ว เห็นเขาบ่ได้เลย ชุบ <laughs> อาชุบ อาชุบ <laughs> โอ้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  ยาครับยายาครับยาหุ่น เศร้าไวๆหุ่น โอ้ยอย่าตื่นนะเถอะเนาะ นั่นนั่นบอกว่าอย่าตื่นอย่าตื่น มึงตาเพิ่นเบิ่ง มึนก็สิบ่ขึ้นน่ะ นั่น ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะโอ้ย ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ